อย่าไปตัดตีมันดีเดี๋ยวก่อน
มีกี่คนมีกี่คน
มีกี่คนก่อน
6 คนครับ
นี่
7 คน
เลี้ยงแถวยิงคนละครั้งเนาะ คนละครั้งนะ
เอาจนเข้า
ไม่ได้สักคนอ้าวถ้าไม่เข้าล่ะ
ฮะ ไม่เข้าก็ไม่ได้สักคน
มันต้องมีคนเข้าเอาจนเข้าเอา
มันต้องมีคนเข้า
เดี๋ยวฟังกติกา
เดี๋ยวฟังกติกาก่อนนี่ฟังเดี๋ยวถ่ายรูป
ฟังกติกาจากลุงก่อนนะ
นี่ดิ
ว่าไงครับ
กติกานี้เดี๋ยวนี้มีกี่คนครับ
คุณลุงชัยโย
7 ครับ
7
แปดคน
จะเล่นกี่รอบกัน
น้องเล่นไหม
ลองเข้าไม่เล่นครับ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่ารอบแรกเข้า ก็ ให้คน ที่7คนที่7เล่นจบ อาจจะเข้า2คน ถ้าเข้าคนเดียวก็ได้ไปคนเดียว
เออ
นะครับ ถ้ารอบแรกไม่มีใครเข้าเอารอบ2ต่อ
เออ
รอบ2ไม่มีใครเข้ารอบ3
คนละสาม เอาจนได้อะ
เราจะไม่มีคันเข้า
เอาจนได้เอา
จนได้
โอเคเนาะ
แล้วถ้าเข้า2คนแล้วครับ
เข้า2คนก็
หาร
คนละ20เอา
20 บาทเออ
โอเค
คนเดียวได้40ใช่ไหมครับ
ครับ
คนเดียวได้40เลย
คนเดียวได้40
ไปก่อน ไปดิพ่อแบะเมื่อกี้ได้ลูกเดียวไปก่อนเลย
เรียงแถวเลย
เอาเลยเอาเลยใครก่อน
ค่อยๆนะตั้งใจนะ
อ้าวพอก่อน
เอา
รอบเดียวเด้อ
ใจเย็นดู
เดี๋ยวครูต้องตั้งกล้องดีๆก่อนไม่ได้ช็อตนี้
เอา ต้องจำใครยิงเสร็จก็มายิง
อะไร
เยี่ยม จับลูกไปยืนฝั่งนู้นเลยคนยิงเข้า
นะเนี่ยรอแชมป์นะ เราเป็นแชมป์นะ
ไปแล้ว
40 บาทเชียวนะ
10มีส่วนแบ่งไหมมีส่วนแบ่งเอายังเหลือหลายคน
แบ่งได้นะ
เฮ้ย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 
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
พอเอาลูกแล้วถอยไปก่อนก็ได้
มีส่วนแบ่งแล้ว เอาแล้ว
เฮ้ยไม่เข้าแล้วหนึ่ง
พอไม่ต้องไปกวนเขานะพอ
เอายืนรวมกัน
มานี่
อ่า
พอมานี่ไม่
ยืน
เดี๋ยวเพื่อนไม่สมาธิ
มาอยู่ด้วยกันนี่
คนที่ยิงแล้วมายืน
ฝั่งนู้นไม่ต้องเยาะไปฝั่งนู้น
อย่าโดดอย่าโดด
กระโดดนะ
เดี๋ยวเพื่อนเสียสมาธิ
นี่ออกไป
เอาไปยืนรวมกลุ่ม
โยนลงกลุ่มนู้นเอาลูกไปด้วย
เหลืออีก4คน
เอาลูกไปด้วย ก่อนแม่นๆนะ
เฮ้ย
เอ้ยเกือบ
เอาเหลือ3
เอ้ยต้นเข้าแน่ต้องเข้าแน่ตรงเนี้ยตรงจระเข้
โอ้
โอ้
ตอนนี้มี2คนอย่าเพิ่งส่งเสียง
หุยเรียบร้อยไม่เข้า
เอาเหลือ1
เอาด้วยไหม ไม่เล่นโอเค
เอามารับรางวัล
เอารับรางวัลแล้วโอ้โห2คนนะ
เปิดฉากสวยแล้ว2คนเข้า
<laughs> นี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อยูฟ่าครับ
ยูฟ่าโอ้โห
ชื่อพอครับ
พอ
พอ
สุดยอดสุดยอด เนี่ยต่อไปต้องเป็นแชมป์แล้ว
<laughs>
ฝีมือล้วนๆนี่
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามปางปูเลาะครับสนามฟุตบอลปางปูเลาะ
แข่งกัน
กิจกรรมแรกหลังจากที่ผมอัปเดต ไม่ได้อัปเดตมาหลายคลิปนะเพราะว่าเตรียมงาน
วันที่ 10นะครับ ครับ
ในการจัดการแข่งขัน G-Folk Woodball ในวันพรุ่งนี้อยู่นะฮะบุฟเฟ่ลินจี
โอ้ฝีมือฝีมือ
ตอนนี้ครับมีเกมสนุกสนุกคือเด็กๆได้เล่นกันนะโอ้ได้รางวัลคนละ3 บาทนะฮะในการ shooting ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชัยโยครับผมแล้วก็อาจารย์สุนทรนะครับ
ครับครับ
นี่ เป็นสองคนแรกเอ้ยสองคนสุดท้ายในการลงจื่อนะฮะได้เป็นสองคนแรกที่มาถึงสนาม <laughs> ได้ทดสอบสนามแล้วเป็นได้พ้องครับ
สนามก็โอเคครับเหมาะกับ
ครับ
G-Folk มากครับ
ครับ เดี๋ยวคืนนี้พักที่โฮมสเตย์ที่นี่ด้วย
ครับผมที่ ภูเลาะ
ภูเราะโฮมสเตย์
ภูเลาะโฮมสเตย์สุดยอดบรรยากาศ
โอเคครับผม
สวิตเซอร์แลนด์เลยครับ
เดี๋ยวเราคงได้สนุกกันนะฮะ
ครับผม
วันนี้ได้ทดสอบสนามกันบ้างแล้ว
ครับครับครับ
นะโอเคยินดีต้อนรับทีมจาก อำเภอแม่สายนะครับป่ายางของเรานี่ เดี๋ยวให้อาจารย์เขาทดสอบสนามกันไปก่อน ก็ตอนนี้เด็กๆก็นี่ฮะได้รางวัลพิเศษไปแล้วแล้วก็เหลือแมตช์พิเศษชิง เงินอีกหนึ่งแมตช์นะเป็นการชิงชนะเลิศระหว่างน้องพอกับ น้องพอกับน้องอะไรนะชื่ออะไรนะ
ยูฟ่ายูฟ่า
อยู่ฟ้าอยู่นี่ พ่อคู่ไอ้น้องคู่แข่งขันเราชื่ออะไรนะครูจะ น้อง
ก่อน
กรณ์โอเค
น้องก่อนมาชิงตัวนี้เลยเนาะ
น้องกรณ์
ก่อน
เล่นต่อเลยสองคนเมื่อกี้
ต่อเลยต่อไปเลย
โอเคครับเรา ให้เด็กๆเล่นสนุกกันนะเพราะว่าตอนนี้เป็นวันก่อนแข่งหนึ่งวัน สมาชิกยังไม่มานะเรามีการเลื่อนจาก 11 ไปเป็น 12 ทีเดียวเลยหลายคนไม่สะดวกที่จะมาค้างคืนที่นี่ก็ จะมาแข่งกันตอนเช้าเลยนะฮะ ผมก็เลย ยกเลิกการทำกิจกรรมในวันที่ 11 เป็นการซ้อมแล้วก็เตรียมสถานที่รอสมาชิก ซึ่งตอนนี้ผมก็เตรียมสถานที่ เกือบเสร็จละเหลือแค่กางเต็นท์นิดหน่อยให้สำหรับผู้ติดตามนักกีฬาได้มา นั่งพักนั่งเชียร์กันนะแต่ตอนนี้นี่เป็นพื้นที่ที่เราจะจัดไว้สำหรับเป็นที่พักนักกีฬา ที่จะมาแข่งในวันพรุ่งนี้ เรามีการเตรียมโต๊ะไว้สำหรับ จัดอาหารพวกปลาเผานะฮะ ให้สมาชิกได้รับประทานตอนมื้อกลางวันกันด้วยนะ ส่วนส้มตำเดี๋ยวผมต้องหาวิธี หาคนมาตำส้มตำให้ก่อนนะรู้สึกว่า ร้านส้มตำจะไม่สะดวกขึ้นมาขายด้านบนนะฮะก็อยากจะมีส้มตำข้าวเหนียว เป็นไง พลาดทั้งสองเกมเลย
อีกไหมอยากเล่น
อยากเล่นเหรอเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ตอนเที่ยงกินเสร็จ
เล่น เกม
ฮะอีกหนึ่งเกมเหรอเดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อนแหมสนุกและติดใจแล้วสิ
อยากเล่นอีกอยากเล่นตอนนี้เลย2 เกมก็ได้ครู3
<laughs>
เกมก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ครู
เอาดิก็มันยังไม่ได้นี่
เอาได้
นะโอเค
นี่แข่งบอลเล่ไหมล่ะครู
เดี๋ยวครูตั้งกติกาให้ใหม่เดี๋ยวไปวอร์มในสนามรอเลย
ไม่วอร์มไม่วอร์มแล้วครู
ดูเพื่อนๆก่อน
ไม่วอร์มแล้วครู หนูไม่วอร์มแล้ว
โอเค
เกลียด
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นกับเด็กๆก่อนนะรู้สึกว่าตอนนี้ เกม2เกมพลาดมาแพ้เพื่อนไม่ยอมนะจะเล่นให้ได้
หนูไม่ยอม คำว่าไม่ยอมครู
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครูเอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าใครได้คะแนนเยอะสุดได้ตังค์ ไม่งั้นหนูบอกโทรศัพท์